มาให้กำลังใจพ่อตู้เกี่ยวข้าวได้บาด วาสนา ฮ้องแล้วแม่ ฮ้องแล้วแม่ พอแล้วมีแฮง พ่อตู้ใช่แล้วอะ
แม่อุ้มให้บ้านนี่
เอาโหลดลงมาโลด หนึ่ง สอง สาม มาโดด ดิมาโลด ตรุม โอเค สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า ตู้แม่ตู้เกี่ยวข้าวคือเก่า ไปยังลูก ไปไป มึงไงพี่
ไปแม่จ่อยเด้
ฮะ มานะ มานะ ไป ไปยัง
ไปแม่จ่อย
ฮ้องแม่พ่อตู้นะ ฮ้องแม่ พอเรามีแฮงนะ เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา <laughs> เย็นสบาย ฮ้องแม่ ฮ้องพ่อตู้ใช่เหรอ พ่อตู้แม่ตู้ใช่เหรอ สวัสดีนะ มานี่จ้ะ พี่ย่างมาทางนี้เลยลูก นี่คันนี่ คันนี่ ย่างพูดบ่ ต้องหัด ถ้าเพิ่นเฮ็ดไร่พี่น้องเนาะ คุกคับกับไปไร่ เอ้ยนายังบ่มาเลยนะ
ยังบ่มา
มีแต่พ่อเอ้ยนานี่น่ะ เกี่ยวข้าวอยู่นำพ่อตู้ ฮ้องแม่พ่อตู้นะ
บ่ตู้
พ่อตู้เราลี่วาดแล้ว เราลี่วาดแล้ว <laughs> สิหัวซะบ่ ลูก <laughs> หัวคนเฒ่าซะบ่
เอามาหรือเปล่านะ
มันสิชนนะ ยัง ตู้เว้ย ตู้นี่เลย ยัง พี่ พี่มาทางนี้ พี่จะไปฮอดประตูได้นะ คันนี้ ขนาดเมือนี่นะ โอ้ เมือบ้านได้นั่นนะ ມານະ ໝາພາໄປແລ້ວໄປ. ຍັງ
ບໍ່ໄດ້ນະ.
ຫື? ຍັງສິບໍ່ໄດ້ ເອົ້າ. ໂອ້ ແມ່ຕູ້ມາແລ້ວ ແມ່ຕູ້ມາລັດແລ້ວ. ແມ່ຕູ້ຂຸດກົບໄດ້ບໍ່ ແມ່ຕູ້ນີ້ເນາະ. ໄປຍ່າງ ຍ່າງຜູ້ຍ່າງ ພໍ່ຕູ້ໄປຮົ້ວແລ້ວເດີ້ ລາວຍັງບໍ່ເຫັນບາດເລີຍນະ. ລາວຍັງບໍ່ເห็ນບາດຊ້ຳ. ຮົ້ວສິເນາະ. ຢ່າງນີ້ເນາະ. ປ້າ ຮູກົບກ້ຽງແທ້ບາດ. ກ້ຽງ. ໄປຍ່າງ ຍ່າງ ຍ່າງ. ໄປແມ່ ໄປຮົ້ວຕູ້. ມາພີ້. ມາ ມາ. ມາແມ່.
ແມ່ ອຸ້ມຫາບາດແນ່.
ເອີ.
ອຸ້ມບາດແນ່.
ນະ ແມ່ຕູ້ມາແລ້ວ ແມ່ຕູ້ມາແລ້ວ ແມ່ຕູ້. ວ້າຍ ພໍ່ຕູ້ກັບແມ່ຕູ້ກ່ຽວສິແລ້ວບໍ່ໄດ້ນີ້ນະ. ແລ້ວປະບາດແລ້ວນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ພູດນຳໝູ່ແລ້ວນີ້ນະ ມົວແຕ່ຢູ່ເຮືອນນີ້ນະ.
ແມ່ອຸ້ມແນ່.
ເອົາລູກ ເອົາ ຖື ຖື ຖື.
ອຸ້ມແນ່.
ເອີ ອຸ້ມກໍໄປຮອດພຸ້ນກ່ອນນະ ແມ່ສິອຸ້ມໄປ. ໄປຍ່າງກ່ອນ. <laughs> ກົບ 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 ກົບ. ມຶງແນ່ກົບ ກູໂຕນນ້ຳແລ້ວນະ. ອຸ້ຍ ມຶງແນ່ນະ ໝາກຂີ້ຫອຍກໍກະປຸກກະໂປດຢູ່ນະ. ໂອ້. ຜູ້ໄປຢູ່ຮົ່ມນະ ແມ່ຕູ້ເຂົ້າມາແລ້ວ ແມ່ຕູ້ເຂົ້າມາແລ້ວນະ. ແມ່ຕູ້ມາແລ້ວນີ້ ແມ່ຕູ້ມາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ໃຊ່ຂະໜົມບໍ່ນະ?
ຫາພໍ່ຕູ້ມາຕ້ອນນະ.
ຕູ້ຄືລາຕ້ອນນີ້.
ມຶງແນ່ ມີແຕ່ຮູກົບບໍ່ນີ້ ກ້ຽງແທ້ນີ້. ໂອ້ ຮູກົບຈັກນີ້ ກ້ຽງແທ້.
ຕູ້ຊິລາຕ້ອນນີ້ ມາ ມາ ຂະໜົມ.
ໄປນະແມ່ ໄປນະ.
ມາ ຕູ້ກິນນະ.
ຕູ້ກ່ຽວ ເປັນໄດຕູ້ ໜັກມືບໍ່?
ຂອບໃຈແຮງເດີ້.
ຕູ້ໜັກມືບໍ່ ກ່ຽວນະ?
ໜັກຢູ່.
ຈຸ້ຍຕິ.
ບໍ່ມັນຢືນ.
ເອີ.
ບໍ່ມັນລົ້ມກັບປານໃດແລ້ວ. ບໍ່ມັນຢືນກໍຢູ່ນະ.
ບໍ່ ລຳໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ.
ແນ່ນອນ.
ຜູ້ ເບິ່ງແນ່ເຂົ້າຮະ. ອູ້ ພວງໃຫຍ່ແທ້ນີ້. ພວງໃຫຍ່ແທ້ນີ້.
ມາດູ.
ເອີ ໄປກິນຂະໜົມນຳຕູ້.
มื้ออื่นนะก็สำเร็จแล้วแม่ตู้นี่ มื้ออื่นนี่เนาะ
แม่เว้าว่าจะนอนเด้อ เขาลักไปป้าเด้อ ว่าแม่เว้าอยู่ ว่าน่
ะ ยังบ่มาซ้ำพอ
ยังบ่มาซ้ำบ่ลูกบ่
พี่ลูก เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ บ่กินตัวนั้นนะ
โอ้ย กินน้ำก่อนนางเอ้ย เมื่อยเลย
เอามาเผ็ด
เข่าล้มเจ็บแอว
โอ้ แม่บ่กิน แม่บ่กิน แม่ให้พ่อตู้กับแม่ตู้ป้อน เออ ป้อน
เก่งแท้ มาป้อนพ่อตู้ ยังพ่อตู้เมื่อยบ่ลูกบ่
แม่ตู้ได้สาวบ่ป้อนนะ บ่แม่ตู้นะ เผ็ดเด้อ เผ็ดเด้อ มีน้ำเด้
อ แซ่บบ่ตัวใหญ่นะ
กินตัวใหญ่ไว้ กินตัวใหญ่ไว้
เอาตัวใหญ่นะ
บู๊ด สบลำใหญ่ลำงามอีหลอ
แม่แกะ
เออ แกะให้พ่อตู้พุ้นนะ แกะลูกละ ให้พ่อตู้ผู้แกะ
แม่แกะ เออ แกะ แม่แกะ บ่ลูกบ่เก่งแท้
เอ้า
เก่งบ่ลูกบ่
เอ้า จกได้บ่
ปีแล้ว มึงก็กินน้ำแซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> บ่ได้ซื้อแล้วกะแลมกะให้โซล่าซื้อแต่มื้อเช้านี่ อีหยังกะ เอาเงินให้ 100,000 แต่เช้านี่ มันเป็นอะไร มันแกะมันจกบ่ได้บ่ลูกนะ
จกบ่ได้หอมบ่
เอา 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 เอ้ยนายังบ่มาแต่โรงเรียนซ้ำติ
จักแหละ บ่เห็น โรงเรียนบ่ให้มัน
บ่เห็นเอ้ยนาสมอย เป็นอะไรแซ่บบ่ กินให้นานะแม่ตู้นะ
แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ
ให้พ่อตู้กินนำแน่ลูก ป้อนตู้แน่ ตู้เมื่อยนะ ป้อนตู้แน่
โรงเรียนปานนี้เขาบ่อยู่ดี
ป้อนตู้แน่ โอ้ โอ้
ตายแล้ว
ฮ้องแม่บ่าวกับลาตี้นะ
ฮ้องแม่ ฮ้องแม่ลุงอะ มากินนม ฮ้องแม่ลุงอะ สบายดี อยากกินขนมเด้อ
เอา เอา เอา
ลุงเอ้ย อยากเอิ้นอยู่เนาะ
เอา เอา
กินนมเด้อ
บอนมันบ่ บอนบ่ล้มนี่เกี่ยวคือสิคักอยู่เนาะ
ว่ามันบ่ล้มบัดเกี่ยวธรรมดาแล้ว
ลำมันก็แข็งอยู่นี่นะ
บ่ล้มก็ยากแน่นะ
มันสูง
ยากคุ้มนะ
เกี่ยวบ่เจ็บแอวแล้วเขาหั่นเนาะวะ เกี่ยว ยังเหลือแต่เจ้าว่าแม่นำนี่
เหลือแต่แม่เนี่ย
เขาแล้วบ่เลยติ
พูดเอิ้นใช่ป้าเอ้ย แล้วเด้อ เออ หำเอ้ย อื่นมือก็เดือนที่แล้ว แล้วเด้อป้าเอ้ย เอิ้นจะกินหู แล้วช้าบ่
หมอให้แม่ตู้ผู้แม่บ่อยาก โอ้ย บ่อยากให้กิน เมื่อยเลย
เก่งเก่งเก่งมา
เจ้าตัวได้เก่งเรามาเกี่ยวข้าวข้าวเลย
ใหญ่ไปใช่
จั่ว
เขามาบอกอย่าไปก้อนหญ้าเลย ก้อนหญ้ากับปุ้นน่ะบ่จิตเลย
ก็ได้กู
ไปใช้นั่น
ไปนั่งน่ะเมื่อละ บ่ เมื่อละ
ไม่เลย
ผู้เกี่ยวเพิ่น เอามาให้ตู้ก่อนขนมนั่น เอามาให้ตู้ก่อน ไผสิอุ้มขึ้นอุ้มลงลูกละ
ลงไปก่อน ไป
พี่ได้ไปแล้วขึ้นนั่งพี่ได้ไป
โอ้ ขึ้นผู้นั่ง
พี่ทางนี้ทางขึ้นนี่
ย่างเกี่ยวเลยด้วย ผู้เกี่ยวผู้
ผมเอาไหม พอมันแน่มันให้มานะ
เฮ้ย หามาไหม
<laughs> พุทธเอาไปให้มาบ่ได้พุทธอะ กี่ไปมาหันค่านะ มันบ่อยากมา แต่หน้าตู้อะ มันล่วงมาเลย
พอมันทันได้มาเลย
มาตัวจริงเมือนั่นเมือเก่าบ่
เมือเก่า
เอาให้ประตูนะแม่ ทงขนมนั่น เอาให้ประตูก่อนเนาะ จึงย่างขึ้น สิพาล่มหั่น นี่ เอาใส่นี่ แบ่งใส่นี่หน่อยนึงนี่ คะแนนจะเบิ่งมาคาบเลยมันหอม เอ้า ไปซ้ำ
มา
โอ้ บ่ฮ้องละตี้พอดีอะ
มาเด้อ ไปเอา
บ่ละ บ่ได้ขุดกบบ่แม่ บ่ได้มีบ่
เอาไปหาบ่ ไป
ตู้เมือบาดนี้ เอ้า ยังคักบาดนี้
เอาขนมตัวนี้เอา
ตู้เมือ
เออ ไอ้นามาบ่ ไอ้นาน่ะ
จับสมอย หาเออหน้าอยู่เถียงว่ะ เออหน้าอยู่เถียงไป
เอาขนมนะ
แบ่งเอาไหม แบ่งเอาไหม เอาแบ่งแค่นี้ เอาถุงมาให้มัน แล่นรถ ผู้เอ้ยนาอยู่เทิงเถียงผู้ อันนี้เราบ่าวมา เราบ่าวขึ้นปะ เราบ่าวนะ เอา เราบ่าวสิมาหอมแก้มฮะ อาตะ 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 แล่นปะอาบ่าวว่านี่ อาตะ อาตะ อาตะ
ไป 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 บ่าวอุ้มเลยมะ โอ้ บ่าวอุ้มเลย อุ้ม
ยังเหลืองานหนึ่งติ ยังเหลืออื่น นี่ นี่ เอาป้อนบ่าวอยู่ ป้อนบ่าวอยู่นี่
หอมดิ หอมดิ
ให้บ่าวอุ้มแน่ บ่าวลมแน่ พอมีแฮง
อีหล่าสิเมือได้ อีหล่าสิเมือดินไว้หน้าได้
ไปคือสิไป ไฮ่สุดท้ายพี่น้องเอ้ย ปีหน้าบ่ได้จะสิเห็นเกี่ยวข้าวอีกบัดนี้นะ ปีนี้คือสิเบิดเท่านี้แล้ว ปีนี้นะ โอ้ ลูกข่อยก็ได้ แล่นปะแม่บ่เดี๋ยวนี้นะ วู้ ลูกน้องกะตามหลังยืดๆ ว่าลอกย่างปะแม่เลยนี่ บ่ลูก อู้ ตะ อ๋อ แล่นปะแม่จ่อยบ่นะ ถ้าแม่จ่อยแล้วกว่า ถ้าแม่แน่ อู้ ให้แม่บ่นี่ แล่นใกล้งัวนะลูก พี่ขึ้นทางนี้ก็ได้ นี่ทางนี้ ทางนี้ นี่ทางเถียงเอื้อยนานี่ ชื่อเถียงเอื้อยนา เอ้า มากะ เบิ่ง เบิ่ง แม่ตีมันก่อนแม่ งัวไอ้บ่าวบ่ลูกนี่นะ ไปย่างลงไป แม่สิไล่ให้ ย่าง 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 แม่สิไล่ เออ แล้วแม่ตีให้ มึงเนี่ยหมาน้อยตัวไล่ไก่นะ ผีบ่าว ผีบ่าว ไป อู้ ยังมีน้ำเสยอยู่บ้านนี่
มีน้ำเสยนะ
อุ้ย มีปลาจัก มีกบจัก
มีกบจัก
ไป แล่นปะแม่จ่อยบ่นี่นะ บ่ได้ถ่าแม่จ่อยผู้ดีบ่นี่นะ โอ้ แล่นปะแม่กุนโลดนี่ โอ้ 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 เอ้า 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 แล่นปะแม่จ่อยอีกแล้ว ไปไสอีกอันนั่น บ่ถ่าแม่ผู้ดีอันนี้ อู้ หมากหุ่งแม่ตู้สุกแล้ววะ ป้อนหมากหุ่งแม่ตู้ซอดแล้วนี่ หมากหุ่งแม่ตู้มันแม่นกินสุก เออ หมากหุ่งสุกแล้ว ฮ้องแม่เอิ้นนะ ฮ้องแม่เอิ้นนะ เอิ้นนะอยู่นั่งอยู่เถียงบ่ มาแต่เฮือน ຂຶ້ນຖຽງບໍ່ບາດນີ້? ຫາມາກະ ໄປເບິ່ງໝາກນັອດປະ. ແມ່ຊິເອົາ ເອີ ແມ່ຊິເອົາໝາກນັອດເມືອໃສ່ຕົ້ມປາປະ. ມີບໍ່? ມີບໍ່?
ລົດອາພາ
ລົດແມ່ຈ່ອຍ.
ລົດແມ່ຈ່ອຍ.
ມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້. ນະ ເອື້ອຍນາ ນະ ເອື້ອຍນາ.
ເດີນດູດ
ນີ້ເດ້ ເອື້ອຍນາ ເຫັນບໍ່ເອື້ອຍນາ? ບາດ ບາດ ພຸ້ນເອື້ອຍນາ ເຫັນບໍ່ເອື້ອຍນາ? ເອື້ອຍນາເຫຍ. ມານາລະມ່ວນ ພີ່ປ້າລຸງເອີຍ ຜູ້ຂາຍຂອງເຄື່ອງພຸ້ນ ມາເລີ ມາເລີ. <laughs> ມານາລະມ່ວນ ໄດ້ຂາຍຂອງເຄື່ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຜູ້ຕູ້ກະກ່ຽວເຂົ້າຈ້ອນເຂົ້າຈ້ອນເຂົ້າແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິແລ້ວແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ໄປຊິຊ້ຳມື້ນີ້ລະບໍ່ນີ້ນະ ຊ້ຳມື້ວັນສຸກນີ້ບໍ່ນີ້ນະ ວ່າ
ເອົາດອກໄມ້ ຂໍເງິນແດ່ ຂໍເງິນແດ່ອີແມ່ ຂໍເງິນແດ່ອີແມ່.
<laughs> ມ່ວນໄດ້ມານາ ເອົາມາຢູ່ນອກພີ້ລູກ ມັນຮົກແລ້ວຫາ ມີຮັງແຕນຈັກນຳຫາ ເອົາມານະແມ່. ຂາຍຂອງເຄື່ອງບໍ່? ເອີ ນາເມືອປະລະບາດນີ້. ປ້າ ເບິ່ງ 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 ຂາຍຫຍັງນີ້ ຂາຍຫຍັງນີ້ ຂາຍຫຍັງ ຂາຍຫຍັງນີ້ ບໍ່ລູກລະ ອີຫຼ້າຂາຍຫຍັງ?
ໄປ
ບໍ່ ຂາຍຫຍັງນີ້?
ໄປ
ຂາຍດອກໄມ້ບໍ່?
ໄປນະ ໄປແມ່.
ບໍ່ ບໍ່ມີເງິນຊື້ ບໍ່ເອົາ. ບໍ່ ບໍ່ມີເງິນຊື້. ຕາຍ ແມ່ຄ້າກໍຮ້າຍແທ້ເນາະ ແມ່ຄ້າໃຈຮ້າຍແທ້ ແມ່ຄ້າກະ. ຂາຍຫຍັງອັນນີ້? ຊື້ແດ່ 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 ຊື້ແດ່. ໂອ້ ຊື້ແດ່ ຂອບໃຈ ອັນນີ້ ຊື້ແດ່ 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 ຊື້ແດ່.
ເອົາ ດອກໄມ້ດິ ເອົາ ຂາຍ ໄປເດີ ໄປດິນຊື້
ປ້າ ຂາຍອັນເທົ່າໃດລູກນີ້? ອັນຈັກພັນນີ້? ອັນຈັກພັນແມ່ຊື້ຊ່ອຍນີ້? ບໍ່ ບໍ່ວະ ຫຼິ້ນໂຮຮັບ. <laughs> ເອ້ ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕູ້ກັບແມ່ຕູ້ກ່ຽວເຂົ້າກະໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ຈ້ອນເຂົ້າຈ້ອນເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງເຫຼືອແຈໜຶ່ງເນາະ. ຮຶບ ຮຶບ ແລ້ວມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ເບິດແລ້ວບາດນີ້ ຍັງເຫຼືອແຕ່ຂົນບາດນີ້ ແລ້ວກະປັ່ນເນາະ ເບິດນີ້ກະເບິດເລີຍແລ້ວບາດນີ້ປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ໄຮ່ນີ້ຂົນມື້ວານນີ້ ໄຮ່ໃຫຍ່ໆນີ້ຂົນມື້ວານນີ້. ອີຫຍັງລູກ ອີຫຍັງ?
น่ากินนะ
ເອີ ຂໍ ຂໍ ຂໍ
ຂອບ
ຂອບໃຈບາດນີ້.
ຂອບໃຈນະ.
ເອີ ມັນໄປຊິຍາດເອົາແນວນັ້ນລູກຫຼ້າເນາະ ຂໍແຫຼະ. ອູ້ ຊ່ຳຊິດິນແນ່ເນາະນາເນາະ ຫຍ້າເນາະ. <laughs> ມານາບໍ່ໄດ້ດິນ ໄດ້ດິນນຳເອື້ອຍນາ ກໍຊິຢາກມາຄ່ຳຊ່ຳໃດກໍໄດ້ພາມາພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ຳວ່າຢາກມານະ.
ມາເດີ້ ມາເດີ້
ຄ່ຳຊ່ຳໃດ
ມາເດີ້ ມານາ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງນະ ເດັດຜັກຕູ້ເອົາໄປຂາຍ ເອົາໄປໃຫ້ນີ້ ເອົາໄປຂາຍຜັກ.
ພຸ້ນໄປເອົາທາງພຸ້ນລູກ ມັນຫຼາຍ ພຸ້ນໄປເອົາທາງພຸ້ນ ຢ່າເອົາບ່ອນມັນຊັນຫຼາຍເດີ້ ຢ້ານຕົກເດີ້.
ເອົາໄປ
ໃສ່ກົມໝາກກະເສກຕູ້ບາດນະ ງົວກິນບໍ່ແລ້ວນີ້.
ແມ່ຊິຮ້ອງໄປ ມາເດີ້ ມາເດີ້
ຂອງເຄື່ອງບໍ່ລູກບໍ່?
ມາ ມາ ມາເດີ້
ມາຊື້ຊ່ອຍວາດແນ່ຊິດອກ.
ມາພີ້ ມາພີ້ ມາແຕ່ເຮຍ ກູຂ້າມໄປບ້ານ ໄປເອ ກູບໍ່ຊື້ນຳມຶງດອກ ກູກິນຄູ່ມື້ ກູກິນຄູ່ມື້ ກູຢາກກິນນະຜັກກະ
ກັນກິນຊຸມື້ຊະໄດ້ບໍ່?
ຢາກກິນ ກັນກິນຊຸມື້
ເອີ ກັນກິນຊຸມື້ຊະໄດ້ເຫີຍ ເວົ້າໃຜຊິພານ້ອງເອົາ ມາແມ່ຊື້ຊ່ອຍມາ ມາ ວາດຂາຍ ວາດຂາຍຈັກພັນ ວາດຂາຍຈັກພັນ ມາຊິຊື້ຊ່ອຍນີ້ ເອົາ ມາຂາຍແມ່ແນ່ ຄິດເລກຄັກແນ່ບໍ່ນະ ຄິດເບິ່ງບໍ່ລູກນະ ຈັກພັນ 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 ເອົາມາຂາຍແມ່ແນ່ ມາຂາຍແມ່ແນ່.
ໂອເຄ ເງິນແນ່
<laughs> ເອົ
າ ເຊື່ອງໄວ້ກ່ອນ ເຊື່ອງໄວ້ ເຊື່ອງໄວ້ ໄປຂໍເງິນນຳອີ່ແມ່
ຂໍເງິນແນ່ອີ່ແມ່ ຂໍເງິນແນ່.
อีแม่ก็
ເຂົາຊິເຮັດແນວນັ້ນລູກຫຼ້າ.
ໄປເອົາເງິນເອງກໍໄດ້ ເອົາເງິນນຳກະເປົ
າ. ເອົາ ຊື້ໄວ້ ຊື້ໃຫ້ເອື້ອຍນັ້ນ.
ເອີ ຫຼາຍກວ່າໂຕ ໄປເດີ້.
ດິນຂາຍຂອງເຄື່ອງມານາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຕາມພາສາເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົ້າ ຄ່າເງິນ.
ເອົ້າ. ນ້ຳກໍຍັງບໍ່ແຫ້ງ ພໍ່ຕູ້ລາວຊິປູກຜັກປູກຫຍ້າກໍຍັງນ້ຳປູບໆແບນໆຢູ່ເນາະ.
ອີແມ່ ໂຄງ
ປ້າ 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 ຊະເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ປ້າລຸງເອີຍ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມນ້ອງວາສະໜາເດີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ <laughs> ຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວ ລົມ <laughs> ຈະເປັນລົມກັບນັ້ນນະບໍ່ໃຫ້. <laughs>